จะเป็นในมุมอย่างนี้นะฮะมุมเล็กนะครับผม เดินเข้าไปแล้วโอ้ยคือไปครับโอ้แต่ว่าเหวี่ยงแขนฟาดไปโดนแล้วจับมาตีเข่าครับโอ้โหเมื่อกี้ เตะไปครับผมแต่ว่ายังโดนถีบสกัดไว้ได้ฮะ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับมวยไทยฮีโร่และแอดมินทีครับหลังจากที่ครั้งก่อนนะครับแอดมินทีลงคลิปของครูน้องเล็กเพชรเมืองตราดนะครับที่เอาชนะนิกบูมเบิร์กนักชกจากฮอลแลนด์นะครับผมในศึกทีมไทยปะทะฮอลแลนด์ที่ประเทศฮอลแลนด์นั่นเองครับในคลิปนั้นเนี่ยแอดมินทีได้พูดถึงครูแฟนต้าเพชรเมืองตราดนะครับที่ไปแข่งด้วยกันด้วยในวันนั้นนะฮะวันนี้เลยนำเอาคลิปมาให้รับชมกันครับคู่ชกของทางครูแฟนต้าก็คือมูซาเฟอร์ยามาลีนะฮะจากชากุลกิยิมอัมสเตอร์ดัมครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับมวยไทยฮีโร่ด้วยนะครับ การแข่งขันครั้งนี้นะครับผมเป็นศึกคิกบ็อกซิ่งกาล่านะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับในวันที่ 17 เมษายน 1983 นะครับหรือประมาณปี 2526 นั่นเองนะฮะถ้าเทียบเป็นพศนะครับนี่ฮะครูแฟนต้าเพชรเมืองตราดนะครับหรือว่าอัตพงษ์เพชรเมืองตราดนะครับ ลพบุรีนะครับเตะเจาะยางไปฮะนี่ฮะ สไตล์การชกนี่จะเป็นแนวแบบมวยเชิงนะครับหลอกล่อหลบหลีกนะฮะมีสเต็ปนะครับเราดูครับมุดมาฮะแล้วก็โหยหวด โอ้เหวี่ยงซ้ายเข้าไปเต็มๆครับถีบไปอีกทีนึงฮะ โอ้โหแต่ว่าเห็นลีลาแบบนี้เนี่ยต้องมีฝีมือนะครับผมสายตาต้องดีนะฮะยั่วยวนแบบนี้ต้องป้องกันตัวได้ด้วยนะครับ ครูแฟนต้าครับนี่ฮะโอ้ยดูฮะโอ้โหทางยามาลีก็ไม่ธรรมดาครับขวาซ้ายแล้วก็ต่อยนะฮะโอ้โห ดู การจดมวยของทางครูแฟนต้านะครับเหมือนเป็นวิชาคือมวยไทยโบราณนะครับผมในสไตล์ของการจดมวยแบบลพบุรีนะฮะจังหวะเมื่อกี้นะครับเนี่ยฮะ ดู เดินเข้าหาแล้วหวดเจาะยางไปครับ รุนแรงเลยครับเดินออกไปฮะทำเลทำมองนะฮะ ทางชาวต่างชาติชอบมากนะครับอุ้ยดูครับเหวี่ยงมาแล้วโอ้โห หวดซ้ายเกือบโดนก้านคอเหมือนกันครับแต่ว่าเมื่อกี้ก็เกือบโดนลูกหมุนตัวฟาดนะครับเตะมาแล้วเหวี่ยงซ้ายกับขวาสวนกันพอดีฮะจังหวะหมัดทั้งคู่นะครับ วันนั้นนี่มีนักชกไปชกหลายท่านนะครับผมน่าจะคนไทยน่าจะมี4ท่านนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับโอ้ดูฮะดูลีลาของทางครูแฟนต้าครับทำท่าเหมือนเจ็บนะครับดูฮะจ่อลงนะครับเอาแขนจ่อลงครับกันขาได้นะฮะ เดินลุกเข้าหาครับ เตะขาไปอีกทีนึงครับเหวี่ยงมาแล้วดูครับเบียดเข้าหาโอ้โหทำเหมือนโดนดูโอ้ยใช้ไหล่ชนนะครับเมื่อกี้โอ้โหครูแฟนต้าก็ทำ เหมือนบาดเจ็บนะครับเป็นการใช้ไหล่ชนนะครับลูกเมื่อกี้นะฮะ วันนั้นที่ไปนะครับผมน่าจะมีครูนกเล็กนะครับผมครูวันพเด็จนะฮะครูแฟนต้าแล้วก็ครูโคบานครับอู้ดูครับผม อวดแข้งซ้ายสูงขึ้นไปครับ เดินลุกเข้าหาแล้วซ้ายไปอีกทีเจอหมัดมาครับนี่ฮะเตะมาอีกทีนึงเหมือนกันเอาครับจังหวะนี้อยู่ที่เชือกครับ ทางของยามารีรัดเอวไว้นะครับรัดเชือกไว้ด้วยนะฮะ โอ้โห นี่ฮะอย่างที่เห็นนะครับผมว่าตัวเล็กกว่าอยู่แล้วนะครับผมสำหรับคนไทยเรานะครับมาฮะหมัดมาแต่ว่าเจอคีบคอมาตีเข่าครับ ตีไปอีกทีนึงครับเอาฮะแข่งกันตีเข่าครับจังหวะนี้ดันเข้าไปครับหนีบเลยฮะนี่ฮะโอ้โหหนีบเอวไว้แล้วก็เอาแขนพิงเชือกนะครับโอ้ทำอะไรไม่ได้กรรมการแยกครับ ลุยกันต่อนะครับ นี่เป็นแชมป์ราชดำเนินนะครับผมสำหรับครูแฟนต้าครับเนี่ยฮะอย่างที่เห็นนะครับผมกาดแกเนี่ยจะเป็นในมุมอย่างนี้นะฮะ มุมเล็กนะครับผม เดินเข้าไปแล้วหูยเกือบไปครับโอ้แต่ว่าเหวี่ยงแขนฟาดไปโดนแล้วจับมาตีเข่าครับโอ้โหเมื่อกี้ เตะไปครับผมแต่ว่ายังโดนถีบสกัดไว้ได้ฮะโอ้โห ควางจากนาลายนะครับผมหมุนตัวฟาดหมัดไปนะฮะจังหวะที่เตะหลุดไปรอบแรกนะครับ เดินเข้ามาครับทีมกระแทกครับ โอ้โหยามาลีนะครับผมดัสคิก boxing ครับ หมดยกที่1นะฮะอ๋อสู้กันได้ดีครับมาดูกันต่อในยกที่2ครับน่าจะดุเดือดยิ่งขึ้นนะครับ เดินเข้าหา ในช่วงนั้นนี่ก็นักมวยไทยเราเดินทางไปต่อยต่างประเทศกันเยอะครับเผยแพร่วิชานะครับผมแล้วก็ไปพิสูจน์ตัวเองนะครับ เดินเข้าหาเหวี่ยงซ้ายไปครับแล้วหูกระโดดเตะเลยครับหักออกไปนะฮะ เตะฉัดขึ้นมาเกือบโดนครับโอ้ถ้าเป็นของชาวต่างชาติก็เรียก front kick นะครับผมเตะขึ้นมานะฮะงัดขึ้นมาเลยเจาะยางมาเจอเจาะยางคืนครับ นี่อยู่ค่ายเดียวกับทั้งของครูสมทรงด้วยนะครับผม เตะเจาะยางไปอีกทีนึงฮะโอ้ค่ายเพชรเมืองตราดนี่ก็คืออย่างที่บอกครับมีนักมวยที่เป็นแชมป์หลายท่านนะครับ ครูแฟนต้านี่ก็โหชนะทั้งครูสกัดเพชรยินดีนะครับผมชนะทั้งครูณรงค์น้อยเกียรติบัณฑิตนะครับ เจอนักมวยเด่นๆในเมืองไทยมาแล้วนะครับตอนนี้พอโตครับผมรุ่นของ140ขึ้นไปเนี่ยไม่มีคู่ชกครับก็ต้องเดินทางไปชกต่างประเทศครับ ต่อยกับนักชกต่างชาติครับต่อน้ำหนักให้นะฮะดูฮะตีเข่าไปตีคืนครับ รัดไว้ฮะกรรมการแยกออกมาก่อนครับแต่ว่าพอไปอยู่กับแข่งคิก boxing ก็จะต้องไม่ได้ใช้ศอกนะครับก็เหมือนอย่างที่บอกฮะเป็นกีฬาอีกกีฬาหนึ่งนะครับเหมือนเราต่อยมวยสากลก็ใช้แค่หมัดอย่างเดียวเจาะยางไปอีกทีนึงเหวี่ยงซ้ายเข้าไปครับดอกนี้เต็มๆเลยฮะโอ้โหเตะขานะผมมองขาแล้วก็เหวี่ยงซ้ายขึ้นหน้าครับโอ้โหมาในยก2นี่ไม่ค่อยได้ ใช้ลีลาหลอกเท่าไหร่แต่ว่าใช้สายตานะครับมองพื้นปุ๊บหัว เข้าเต็มๆครับยามาลีนะผมมูซาฟายามาลีก็ยังลุกขึ้นมาได้ครับลุยกันต่อฮะเอาครับบี้แล้วครับผมเตะซ้ายขึ้นไปโอ้เดินลุกเข้าไปครับเหวี่ยงซ้ายตามไปอีกทีนึงฮะ พลิกเหลี่ยมมาฮะไหวหรือเปล่าเตะไป ติดขาครับเหวี่ยงหมัดซ้ายไปครับยังหลุดครับหลุดไปอีกทีนึงโดนหมัดซ้ายครับโดน2ที3ทีอัปเปอร์คัตตามไปอีกทีแล้วก็ สุดท้ายกรรมการยุติการชกครับโอ้โหดีแล้วฮะจะได้โอ้เห็นแล้วก็สุดยอดครับผมโอ้ทางครูแฟนต้าครับนี่ฮะโอ้ทางทีมเรียกว่าผู้ชมนี่ตบมือกันใหญ่เลยครับดูภาพช้ากันนิดนึงนะฮะจังหวะนี้ครับ โอ้หันมาแล้วครับผมแล้วก็นี่ฮะกำลังที่จะเตะสูงครับผมแต่ว่าติดขาซะก่อนนะครับไม่อย่างนั้นน่าจะขึ้นไปถึงคอได้ครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับจังหวะนี้ก็ลุกตามเลยฮะ เหวี่ยงซ้ายมาผมโดนเฉียวหน้าไปนิดนึงครับผมตรงนี้ยังไม่หนักเท่าไหร่ฮะแต่ว่าพุ่งมาติดมุมครับพอติดมุมปุ๊บโดนเลยครับ มุดหลบไปได้ครับเหวี่ยงหัวหลบไปได้นิดนึง มาหลบไปได้2หมัด หมัดที่3ไม่มีทางหลบครับผมโดนเข้าไปเต็มๆครับนี่ฮะโดนไป2ดอกแล้วครับแล้วก็3ดอกครับแหมเหวี่ยงซ้ายไป3ทีครับผมแล้วก็นี่ฮะกระทุ้งขึ้นครับ โดนเข้าไปครับ1ทีแล้วตามไปอีกทีนึงครับ5หมัดติดกันกรรมการรีบแยกออกมาครับแล้วก็ยุติการชกครับผมเนี่ยโอ้สุดยอดจริงๆครับเป็นแม้ว่าจะเป็นเจ้าถิ่นนะครับผมแต่ว่าอย่างที่เห็นนะครับผมว่าการแข่งขันเนี่ยเมื่อจบไปแล้วก็จะเป็นเรื่องของกีฬานะครับ เป็นถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนฝีมือกันครับแล้วก็การแข่งขันเป็นนักกีฬาอยู่แล้วครับมีสปิริตของนักชกนะครับถ้าเกิดชอบคลิปของครูแฟนต้านะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมวยไทยฮีโร่ด้วยนะครับไว้เดี๋ยวแอดมินทีจะนำเอาคลิปการแข่งขันของครูแฟนต้าเพชรเมืองตราดนะครับผมมาให้รับชมกันอีกครั้งครับ เดี๋ยวขอวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
Door knockout in de tweede ronde. En een geweldig applaus voor zijn tegenstander, Mustafa.